นี้นะคะทุกคนเราจะมาทำคลิปกับน้องปโยอีกแล้ว
ทำคลิปอะไรตัวเอง
ก็หลังจากคลิปแกล้งเมินน้องไปนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็เลยมีของเล่นมาปลอบใจปโย
อะไรไม่ใช่โทรศัพท์มันไม่ใช่โทรศัพท์
ไหนวะ เห็นแต่สีเหลือง
เออ
อ้าว
อะไรอะคืออะไรประโย
โอเคค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel นะคะ
โอ้
วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำคลิปกับน้องปโยอีกแล้ว
ทำคลิปอะไรตัวเอง
ก็หลังจากคลิปแกล้งเมินน้องไปนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็เลยมีของเล่นมาปลอบใจปโย
ไหนของเล่นไหน
ของเล่นก็คืออันนี้นี่เอง
เยส
เป็นโต๊ะนั่งนะทุกคน
ใช่เหรอโต๊ะนั่งเหรอ
ใช่นี่
ที่เล่นเปียโนหรือเปล่า
ใช่หรอเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ
ไอ้เกมมันมันคืออะไรเกม
โต๊ะโต๊ะกับเก้าอี้
เก้าอี้เขียนหนังสือเนี่ย
โต๊ะกับเก้าอี้เหรอ
เคยเห็นไหม two in one อ่ะเป็นได้ทั้งโต๊ะนั่งด้วยแล้วก็เป็น
เนี่ย เออเก็บของได้ด้วย
แกะขอด้วยเหรอเอาแกะเลยแกะเลยแกะเลยดีกว่า
เบอร์โยเล่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
บอกว่าสามบวก
สามบวกเอาไอ้เปโยมันกี่บวกแล้วไม่รู้น่ะ
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าบวกอะไรดูซิ
ที่เล่นไม่ได้เพราะอะไรขาไม่ถึง
<laughs> น่าจะขึ้นแล้วไม่ถึง
เจ็ดเฮ้ยทำไมต้องเขาเจาะมาเป็นรูๆเลยวะเนี่ย
เออเหมือนโดนอะไรพุนเลย
เออ
เฮ้ยคนหล่อมาแล้วว่ะ
เฮ้ย
เย็
ไอ้ไงรองเท้าใหม่ให้แอ็กหน่อยแอ็ก
ด
เย็ด
หน่อยรองเท้าใหม่
ไหนดูรองเท้าใหม่สิ
ไหนอวดชี้อวดชี้รองเท้าใหม่
เย็ดโคตรเท่เลยอ่ะ
เย็ดเป็นไงประโยชน์ของเล่นใหม่
โยอะ
เก้าอี้
ลัง
อ่าชอบแม่โอเคครับคลิปนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้
<laughs>
เดี๋ยวลูกกูบอกว่ากูเล่นไม่ได้
กูเล่นไม่ได้
อ๋อสามบวกโอชี้ถูกด้วย
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเหรอประโยคกี่ขวบแล้ว
ปโยปโยกี่ขวบ
น่ะ
ประโย
เออนี่นี่นี่อยู่นี่นี่
ประโยมีกี่
นี่ของเล่นอยู่นี่
ของเล่นอยู่นี่
ประโยมีกี่ขวด
โชแชงมาเร็วมาดูเร็วโชแชงกลัวประโยแล้วแพ้เรียกโชแชงมาหน่อยสิ
ไปแช่ขามานี่เร็ว
ได้ประโยดูสิ ระวังลูกเหยียบมีดนะเย็ดนี่มันโต๊ะนั่งเล่นนี่
นี่ประโยของหนูอะประโย
ประโยประกอบสิ
อ้าวของประโย
เฮ้ย
<laughs> ไม่เอาด้วย
รู้ด้วยรู้ด้วยไม่เอา
เย็ดอ่ะช่วยแพรประกอบหน่อยสิ
อันนี้อันนี้เป็นอ๋ออันนี้ที่พิง
มีสติ๊กเกอร์ด้วย
เออใช่เลยเหรออ๋อไหนดูสิ ประกอบเป็นหรือเปล่า
ไป
อะไรไม่ใช่โทรศัพท์มันไม่ใช่โทรศัพท์โชแชงเดินมาเร็วไปแล้วโชแชงไป เห็นแม่หนีไปแล้วโชแชงไปแล้ว
ช่วยแช่งกลัว
เอออ่ะอ่ะอันนี้ไม่ไม่ให้อาแพร
ที่ประกอบ
ประโยให้แพรประกอบก่อน
ยังไงเนี่ย
ประโยไม่ต้องให้เฟรมให้แพรให้แพรประกอบ
ไหนสีชมพูวะ ไหนวะ เห็นแต่สีเหลือง
เฮ้ยให้มาไม่ครบเหรอ
อ่ะให้แพรประกอบให้ประกอบเออ
อ้าว วัดเดอะฟัก
ได้ไม่ครบเหรอ
ขอบคุณครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ทำไมประโยชน์ไม่ให้อเพล่ะ
นี่แหละเออคืออันนี้แหละ อ๋อ
ประโยชน์ไม่ต้องให้เฟรมให้แพรประกอบ
นี่ นี่เดี๋ยวประกอบให้ประโย
อาเป็นคนถือกล้องอาให้แพรแพรประกอบให้ทุกคนดูนะครับอืมเอามาให้กูดีจริงๆสุดยอดครับขอบคุณครับ
ไม่มันเสียบเข้าไป
อ่ะ ประกอบสิ
มันติดแล้วน่ะ
ไม่รู้ มั่ว
ไม่ใช่
เย็ด
มันก็ติดเนี่ย
ไม่มันต้องล็อกเข้าไปไหมเหรอ
อ๋อมาเอานี้ล็อกเหรอ
ใช่เหรอโอประโยพังหมดลูกเอางี้เราไปประกอบในห้องดีกว่าไหม
ขึ้นมาแล้วเข้ามาแล้ว
ขึ้นไป
เฮึบ
อ่ะ เอ๊บโอ้
เออเอิบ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 เอาจับเอิบเองเอิบเองเอิบ
เอ๊บ
เอิบเออ
เออไปเดินไปอันไหนประกอบไงประโยประกอบสิ
เอาถอดรองเท้าตัวเองก่อน
บ้านบ้านอ่ะ โอ
โอ้ย
้
ประโยชน์เล่นอันนี้รอเลย เออเล่นสไลเดอร์รอก่อนนะ โอเคไหม
อ่าเดี๋ยว
เออนอนรอเอาแก้มหลับเลยทุกคนแก้มหลับเลย
เฮ้ย หลับแล้ว ไหนโกหน่อยสิ
กลด้วยกลด้วย
เอาหลับแล้วเหรอเอาพโยหลับแล้วเหรอเอางี้อดได้ของเล่นดิ
ประโยชน์หลับแล้วเหรอ
เอามาดูของเล่นสิพโยนี่
ตอนเนี้ยกำลังงงว่า
เอาดูดูพโยสไลเดอร์นะทุกคนเอามา
ไม่คิดได้
เอาเอายังไงยังไงลงก่อนอ่ะ
หลอกล่อไว้ก่อน
เออ
เออขึ้นมา
อะไรอ่ะคืออะไรประโย
เชอแชงเชอแชงมองเชอแชงมองไม่สาวมอง
โอ้ยสาวมอง
สาวมองโอ้ยสาวมอง
โอ้โอ้โอ้ ประโยอย่าไปแกล้งเขานะ
เออประโยชอบแกล้งโชแชง
โอ้เจ็บเหรอไหนมาเป่าเหรอ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอ่ะเป่าก่อนให้แพ้เป่าให้แพ้เป่า
โอ้เป่าไหนเป่าไหนเจ็บตรงไหน
อ๋อเจ็บ
เฟี้ยงหายแล้วหายแล้ว เฟี้ยงหายแล้วหายแล้วหายแล้วหายไหม หายยัง
ยังไม่หายยังไม่หาย
เฟี้ยง
เอ องั้นเดี๋ยวเราประกอบก่อนช่วยกันประกอบก่อนแล้วกันโอ
ป้ระโยนี่
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็นี่นี่ อ้าวแล้วมันหายไปไหน อายโยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูกลูกอย่าเพิ่งตกหรอกลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนดูสิโอ้
สวยไหมประโยสวยไหม
โต๊ะนั่งเท่มากเลยเล่นสไลเดอร์อีกแล้ว เออ
เออไปไหนไปไหนไปไหน โยโย่ไปไหนลูก
แรงเยอะมาก
คอก็ไม่มีอ้วน
เออ ไปไหนน่ะไปไหนน่ะ
ชนแล้ว
ชนแล้วชนแล้วนี่มาดูเก้าอี้แล้วเอางี้
ประโยมา เร็วนี่เก้าอี้หนูเสร็จแล้วเนี่ยสว้ยไหมโอ
โอ
แล้วป๋า
้สวยไหม
อะไรอ่ะ
ไข่ควงแฉก
ไอ้พวงแขกเหรอ
นี่ดูสิเก้าอี้เก้าอี้หนูนี่เอานั่ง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 
ใช้ไข่ควงแฉก
โอ้โ
ระวัง
โอ้โห
ห
แปะสติกเกอร์ดีกว่ามาประโยมานี่มา
ไหนไปแปะได้ไหม
แปะนี่แปะนี่แปะนี่เอาหยิบแปะ แปะนี่แปะนี่นี่แปะนี่ แปะงี้นี่ประโยแปะงี้นะ
ครับผม
นี่ดูสิ
โอ
นี่ไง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 ปู
้
ปู
แปะปูสิ
นี่ปู ประโยแปะนี่
อะไรไปดูสิ
นี
เด็ดเก่งมากเลย
่ มีพระจันทร์ด้วยนะประโยมีพระจันทร์ด้วยนะดูสิ
อ่ะแปะสิ
แปะนี่แปะนี่
แปะได้ไหม
เออแปะนี่แปะนี่
โอ้
แปะไกลๆกันสิ
เก่งมากเลยเออให้มันแปะก็ได้ให้มันแปะก็ได้เออแปะไปแล้วแปะไปเลยเอาแปะอีกแปะอีกยังมีอีก
แปะเอาประโยแปะเองเอานี่ปลาประโยปลา ประโยดูปลาดิปลาปลาปลาเนี่ยปลาปลา
ยังมีอีก แปะไปแปะไป
เดี๋ยวมาแปะตรงนี้ แปะตรงนี้นี่ประโยแปะตรงนี้แปะตรงนี้
โอ้โห
โอ้
สุดยอดขาด
ติดกันหมดแล้วประโย
ปลาขาดเลยเอางี้เดี๋ยวประกอบเสร็จดีกว่าแล้วมาดูกันประโยชน์เราชอบไหมโอเคไหม
เดี๋ยวพาประโยแปะสติกเกอร์ให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนแปะให้หมดเลย
Two thousand years later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ประกอบให้น้องประโยเสร็จแล้วนะทุกคนนี่ดูฝีมือการแปะของประโย
เย็ด สุดยอดเลย
นี่ดูดิแปะตีลังกาหมดเลยดู
เย้
เออประโยแปะเอง
เออ โอ้ไปเองด้วย <laughs> อ่ะ
ไหนประโยนั่งสิ
อ่าอร่อยมากอ่ะแล้วประโยชน์ลองไปนั่งสิลองขึ้นไปนั่งสิ
ประโยนั่งกินนม นั่งกินนมแล้วนั่งกินนมโชว์หน่อยนั่งกินนมโชว์หน่อยนั่งกินนม
เอานั่งกินนมหน่อย
นั่งนั่ง
นั่งกินนม
เยี่ยม
เออเย็ดสุดยอดมากเลยนะเยี่ยมหน่อยสิ เยี่ยมนะ <laughs> สุดยอดเลย
นี่ประโยมันเป็นโต๊ะได้ด้วยนะ
อ่ะแล้วทีนี้มันกลายเป็นโต๊ะได้ด้วยอ่ะอ่ะลองสิลองสินิด
ประโยหนีประโยหนี
ประโยชน์นี้ก่อนนานเอาไปนั่งนั่งตรงนี้
นี่ประโยเข้ามานั่งตรงนี้นี่ประโยเข้ามานั่งตรงนี้ มาทางนี้ประโย
อ่าอันนี้คือการติดของเขาเอง
นมหกนมหก
นมหกมาแล้ว
นี่นี่ประโยนั่งตรงนี้นี่
อ่าลองนั่งดูก่อนจะได้รู้อันนี้ยังไม่เคยนั่งนะนี่
นี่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  นี่นั่งกินข้าวได้ด้วย
เย็ด โอ้โห
โอ้โหอร่อย
สุดยอดมากเลยอ่ะไหนไหนดู iPad ดู iPad ด้วยดูดูการ์ตูนด้วยกินข้าวไปด้วย
นี่นี่นี่ดู iPad ไปด้วยดิดู iPad ไปด้วย
เออนี่นี่ โอ้สุดยอดเลย <laughs> นี่
ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี
เย็ดโหได้ที่ใหม่แล้วว่าโอ้สุดยอดเลยดีอาด้วย
่ <laughs>
<laughs> เออโอ้นมหกหมดแล้วโอ
ประโยเปื้อนหมด้แล้วชอบไหมครับชอบโต๊ะไหม
เออ ชอบโต๊ะไหมประโยชน์ชอบไหมโหกำลังกินอยู่ทุกคน
อืมกำลังอร่อยนะทุกคนนะกำลังอร่อืย
อ ม เยดีอาด้วย <laughs> เออชอบมากเลย
กินด้วยสิขอกินหน่อยขอกินหน่อยแล้ว
อ่ะป้อนแพรหน่อยป้อนแพรหน่อยสิแพรกินด้วย
ป้อนหน่อยประโยเนี่ย
อ่ะป้อนป้อนป้อนแพรป้อนแพรอื
อื
ม
มอร่อย
อืม เออเดี๋ยว ทำตามด้วย
ทำตาม อู้หมดยังโหหมดแล้วเหรอโอ้โหหมดแล้วคืน
อืม โอ้หมดแล้วเก่งมากเลยชอบไหมชอบไหมนี่โต๊ะใหม่โต๊ะใหม่มาทุกคน
นี่เดี๋ยวดู skill การเลื่อน iPad ของประโยเอาไม่เอาเหรอ
อ๋อจะเล่นอันนี้ไม่เอา iPad ด้วยได้ของเล่นใหม่ โอ้โหหนูหนูจะปีนเลยเหรอลูก เอาเอาเอาไม่ได้เอาไม่ได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เก็บของไว้ด้วยเก็บของเล่น
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ อุ้ย นี่พันนี้มันเก็บของได้นะประโยชน์นะนี่
นี่ไปเก็บของเล่น
ประโยชน์นี่ประโยชน์เอานี้ใส่นี่
ไหนนะดูน้องใส่เอานมกินนมมาทุกคน
ห่วงกินนะทุกคน
ของกินอยู่
โอเคค่ะทุกคนก็อันนี้เป็นของเล็กๆน้อยๆปลอบใจน้องเปอร์โยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็คิดว่าเปอร์โยน่าจะได้ใช้ประโยชน์นั่นแหละสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายเปอร์โยบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
เออต้องจุบด้วย
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.